สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของ AI กันนะครับ เทคโนโลยีที่บอกเลยว่ากำลังเข้ามาเปลี่ยนโลกของเราในทุกมิติ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงความท้าทายครั้งใหญ่ที่พวกเราต้องเผชิญกันในอนาคต แต่ก่อนจะไปไกลกว่านั้น เคยลองนับกันไหมครับว่า แค่ในวันวันเดียวเนี่ย เราใช้ AI ไปแล้วกี่ครั้ง ลองนึกตามดูเล่นๆ นะครับ ผมว่าคำตอบอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยล่ะ คือความจริงแล้ว AI มันอยู่รอบตัวเรามากกว่าที่คิดเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการหยิบมือถือขึ้นมาสแกนหน้าเพื่อปลดล็อก การสั่งให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นทำงาน หรือแม้แต่ตอนที่เราใช้แอปแปลภาษาเวลาไปเที่ยวต่างประเทศ ทั้งหมดที่ว่ามานี้มี AI ทำงานอยู่เบื้องหลังทั้งนั้นเลยครับ ทีนี้คำว่าปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI เนี่ย จริง ๆ แล้วมีมานานมากแล้วนะครับ จุดเริ่มต้นต้องย้อนกลับไปนู่นเลย ปี 1956 คนที่บัญญัติศัพท์นี้ขึ้นมาคือจอห์นแมคคาร์ธีซึ่งเขาก็ให้นิยามไว้อย่างเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากว่า มันคือการสร้างเครื่องจักรให้ฉลาดนั่นเองครับ แล้ววิวัฒนาการของ AI ก็คือรวดเร็วจนน่าทึ่งเลยครับ จากยุค 80 ที่ทำได้แค่ทำตามกฎเป๊ะๆ ที่เราตั้งไว้ ขยับมาเป็นยุค Machine Learning ที่เริ่มเรียนรู้จากข้อมูลได้เอง จนมาถึงปัจจุบันนี้เรามี Generative AI ที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้ และล่าสุดก็คือ Agentic AI ที่สามารถคิด วางแผนและลงมือทำบางอย่างได้ด้วยตัวเอง ถือเป็นการก้าวกระโดดแบบสุด ๆ เลยครับ คำถามที่น่าสนใจต่อมาก็คือ แล้ว AI โดยเฉพาะพวก generative AI ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันคิดออกมาได้ยังไงกันแน่ เอาละครับ ในส่วนนี้เราจะมาแง้มดูการทำงานข้างในของมันกันสักหน่อย ต้องบอกก่อนว่า AI มันไม่ได้คิดแบบมีจิตสำนึกเหมือนมนุษย์เรานะครับ แต่หลักการทำงานของมันเนี่ย ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็เหมือนการเดาคำศัพท์นั่นแหละครับ คือมันจะพยายามทำนายคำที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุด เพื่อเอามาต่อท้ายประโยคให้สมบูรณ์ อ่ะ ลองนึกภาพตามกันนะครับ สมมุติว่าเราพิมพ์ประโยคลงไปใน AI ว่า คุณครูมีหน้าที่ แล้วเว้นไว้ สิ่งที่ AI ทำก็คือ มันจะไปค้นในคลังข้อมูลมหาศาลที่มันเคยเรียนรู้มา แล้วคำนวณออกมาเป็นคะแนนความน่าจะเป็นเลยครับ อย่างในตัวอย่างนี้คำว่าสอนได้คะแนนไปถึง 0.84 ซึ่งสูงสุด AI ก็เลยเลือกคำนี้มาต่อให้เรา ส่วนคำอื่นๆ อย่างตรวจการบ้าน หรือประชุมก็มีความเป็นไปได้นะ แต่คะแนนน้อยกว่า แต่ถ้าเป็นทำสวนเนี่ยคะแนนน้อยมากๆ โอกาสแทบไม่มีเลย เห็นไหมครับว่าทั้งหมดนี้มันคือเรื่องของคณิตศาสตร์ และความน่าจะเป็นล้วนๆ แต่ทีนี้พอ AI มันเรียนรู้จากข้อมูลที่มนุษย์สร้างขึ้น มันก็เลยเรียนรู้อคติของพวกเราไปด้วยนะสิครับ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของด้านมืดของ AI ที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ ลองนึกถึงแอปดูหนังก็ได้ครับ ยิ่งเราดูเยอะ ให้ข้อมูลเยอะว่าชอบแนวไหน ไม่ชอบแนวไหน แอปก็จะยิ่งแนะนำหนังได้ตรงใจเรามากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ หลักการของ AI ก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ข้อมูลดีผลลัพธ์ก็ดีตามไปด้วย ลองดูการเปรียบเทียบนี้สิครับ ระหว่างคนที่มีข้อมูลพฤติกรรมการดูครบถ้วน กับอีกคนที่มีข้อมูลน้อยมาก แน่นอนว่า AI ย่อมให้คำแนะนำกับคนแรกได้ดีกว่าอยู่แล้ว นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนเลยว่า คุณภาพของข้อมูลที่ป้อนเข้าไป มันสำคัญต่อผลลัพธ์ของ AI ขนาดไหน และนี่คือจุดที่ปัญหาเริ่มเกิดครับ เพราะถ้าข้อมูลที่เราใช้สอน AI มันมีอคติบางอย่างแฝงอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว ตัว AI เองก็จะรับเอาอคตินั้นมาด้วยอย่างเลี่ยงไม่ได้เลย ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ ถ้าเราสั่งให้ AI สร้างภาพอาชีพสาย STEM ขึ้นมา ผลลัพธ์ที่ได้ ส่วนใหญ่มักจะเป็นภาพผู้ชายครับ แล้วก็มักจะขาดความหลากหลายทางเชื้อชาติด้วย ซึ่งนี่มันก็คือภาพสะท้อนจากข้อมูลจำนวนมหาศาลในอินเทอร์เน็ตที่ AI ไปเรียนรู้มา ซึ่งมันมีอคติแบบนี้แฝงอยู่แล้วนั่นเอง เอาล่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างที่น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ คราวนี้ลองสั่งให้มันสร้างภาพคนรวยดูบ้าง คิดว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงครับ ภาพที่ได้ออกมาก็มักจะตอกย้ำภาพจำเดิมๆ หรือ stereotype เกี่ยวกับความรวย และบ่อยครั้งก็มักจะเป็นคนจากเชื้อชาติใดเชื้อชาติหนึ่งเป็นหลัก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับว่าข้อมูลที่มีอคติ มันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่มีอคติได้ยังไง แต่อคติก็ไม่ใช่ปัญหาเดียวครับ ยังมีเรื่องของข้อผิดพลาดที่อาจจะนำไปสู่ผลกระทบที่ร้ายแรงกว่านั้นได้ด้วย เรามาดูเคสที่เคยเกิดขึ้นจริงกันเลยดีกว่า กรณีแรกคือการให้คำแนะนำด้านสุขภาพที่ผิดพลาดครับ บทเรียนที่ได้จากเคสนี้เนี่ยชัดเจนและสำคัญมากจริง ๆ นะครับ นั่นก็คือ ไม่ควรใช้ AI เป็นเครื่องมือในการวินิจฉัยโรค หรือให้คำแนะนำทางการแพทย์ แทนผู้เชี่ยวชาญตัวจริง โดยเด็ดขาด กรณีถัดมานี่น่ากลัวกว่าเดิมอีกครับ เรื่องมีอยู่ว่ามีบริษัทแห่งหนึ่งใช้แอปช่วยเขียนโค้ดที่ขับเคลื่อนด้วย AI แต่ปรากฏว่ามันดันไปตีความคำสั่งผิดพลาด จนลบฐานข้อมูลสำคัญของบริษัททิ้งไปทั้งหมดเลย และนี่คือบทเรียนราคาแพงเลยครับ การให้ AI เข้าไปควบคุมระบบการทำงานจริง ๆ โดยที่ไม่มีมนุษย์คอยกำกับดูแลหรือตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งเนี่ย มันอาจสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลในระดับองค์กรได้เลยทีเดียว เอาละครับ พอเราเข้าใจทั้งศักยภาพและข้อจำกัดของ AI กันแล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะอยู่ร่วมกับมันยังไงดี ในส่วนนี้เราจะมาคุยกันถึงทักษะและกรอบความคิดที่จำเป็นสำหรับโลกยุคใหม่นี้กันครับ โดยเฉพาะในแวดวงการศึกษาเนี่ย เราควรสอนให้เด็กๆใช้ AI เป็นแค่เครื่องมือในการหาข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องรู้จักตั้งคำถามกับคำตอบที่ได้มา และต้องตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลอยู่เสมอ ไม่ใช่เชื่อทุกอย่างที่ AI บอก นี่คือ checklist ง่าย ๆ เลยครับ ทุกครั้งที่ได้ข้อมูลจาก AI อย่าลืมเช็คเสมอว่ามันถูกต้องไหม มีแหล่งอ้างอิงหรือเปล่า ข้อมูลเก่าไปไหม แล้วโดยรวมมันน่าเชื่อถือและสมเหตุสมผลแค่ไหน และสุดท้ายนี้เราลองมามองไปข้างหน้ากันสักนิดนะครับ กับคนรุ่นต่อไปที่จะเติบโตขึ้นมาในโลกที่ AI กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วอย่างสมบูรณ์แบบ แซม อัลต์แมน ผู้ก่อตั้ง OpenAI เคยพูดไว้น่าคิดมากครับ เขาบอกว่าเด็กที่เกิดในปี 2025 จะโตมาในโลกที่ AI ฉลาดกว่ามนุษย์อยู่เสมอ และพวกเขาจะมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ คำพูดนี้มันชวนให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนเลยนะครับว่า เราจะเตรียมตัวเตรียมใจสำหรับโลกอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วย AI แบบนี้กันอย่างไร และนี่คือโจทย์ใหญ่สำหรับพวกเราทุกคนครับ